สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เราอยู่กันที่ อะไรเนี่ย แม่กำปองค่ะ ยางพี่น้องตอนนี้เฮายาง เพราะว่ารถมาจอดถึง มีแต่ผู้ใหญ่ๆมายาง เดินนะคะ แม่กำปองบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศนะคะ แบบเลิศ เราก็จะแบบว่า เดินไปที่วัดนะคะเพื่อที่จะนั่งรถไปน้ำตกกันนะคะ แบบร้านกาแฟนะคะ ที่ตรงนี้สวยมากเลย จะไม่รถแลนนะคะพี่น้อง บรรยากาศก็จะดีๆหน่อยเห็นไหม อันนี้จะเป็นร้านกาแฟหรือเปล่าหรือร้านของฝากแบบสวยมากเลยนะคะ มุมนี้สวยมากค่ะทุกคน ซื้ออะไรล่ะคะแม่หมู
ซื้อเมลอนค่ะ
เมลอนกินเป็นด้วยเหรอแม่หมู
ตอนแรกดีใจมากเลยค่ะนึกว่าแต่ฟักทอง
<laughs> เพราะแม่หมูชอบฟักทองนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอามาชิมหน่อยสิอร่อยไหม อืม อืม
เมรอน
อืม ถ้ามีน้ำผึ้งเทราดยิ่งจะอร่อยมาก
ไปชิมหน่อย หวานมากเลยใกล้พวก เฮ้ยเมียซ้ำพี่
โอ้ยจะได้เก็บกินเสีย
อ๋อพี่เป็นเมีย
พี่รับเค็มไหมคะ จะถ่ายมุมนี้ถ่ายรูปมุมนี้ให้หน่อย
มันตันทางเขา
ไม่ตันหรอกแม่หมูตัวใหญ่ เฮ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์มาอย่างนี้ด้วย สวยมากเลยนะคะทุกคน นี่คือเชียงใหม่นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ทางเหนือนะเจ้า อันนี้เป็นบ้านนะคะบ้านทรงเหนือ บรรยากาศดีมากเลยมีเสียงน้ำตกพร้อมพี่น้อง มีเสียงน้ำตกน้ำคลองต่างๆนะคะ เฮ้ยเลิศมีหมาพร้อมเอ้าอยู่เหนือกับมีหมาตัวนี้ อันนี้ซูโม่นะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้ ไฮ ไอ้กระโต
ให้เอาไปถิ่มใส่
มาลง
เอา
เอาไม่ยัง
อีกต้องข่อยแล้ว ฝากกันเนี่ย
เอาทิ้งเลยเมื่อกี้ทำไมไม่ทิ้ง
นี่นะคะ บรรยากาศดีเลยพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์มากแบบ แล้ววันนี้มันเป็นวันโชคดีมากมันไม่แดดเนาะ มื้อนี้มันดีจังหนึ่งมันบ่แดดพี่น้อง ถ้ามันแดดก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง <laughs> มีหูว่าเอาเขาอีกอย่าง
เอาไปทำอะไรให้
<laughs>
เขาหน้า
ให้ฉันเนี่ย
เอาเขา
อย่าเพิ่งไป
เขาถ่ายอยู่โอ๊ย <laughs> อย่าเพิ่งไปอีกอย่างอย่าเพิ่งไปอีกอย่าง
เขาว่านางดี
<laughs> อย่าเพิ่งไป <laughs> ไปบอกเขาอีกอย่างอย่าเพิ่งไปจะไหน
มาอยู่นี่เร็วๆนี่
เออ
เขามันนี่
มาเขามึงในซ่องหานักแน่
มาไปถ่ายเร็ว
มาถ่ายเราอยู่ในซ่อง
อ้าม ไปถ่าย
มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่ฉันถ่ายคลิปไว้นี่
ถ่าย
ถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายรูปบอกอย่ามาถ่ายรูปไป
นี่มันกดนี่ได้
ไม่มันไม่สวยมันไม่สวยมันไม่สวยรู้อยู่ว่าถ่ายได้ แต่มันไม่สวย
คนมันกับว่างามเลย
ใช่ไหมทัวร์สร้างนั่งมาก่อนเนาะ
หาทำงานคนมันงามแต่งามเลย
เรียนไหนที่เด้อ
อุ้ยน้ำตกสวยจังเลย ฝนตกนะคะน้ำมันก็เลยดำนะครับพี่น้อง
น่าเล่นมากเลยค่ะ
สวยสวยสวยโอเคเลย วิวสวยมากค่ะทุกคน ตรงนี้คือจุดชมวิว นี่ก็ อิงดาวบอก อันนี้คือจุดชมวิวอิงดาวนะคะ ก็วิวก็จะประมาณนี้นะคะ ฉ่ำมากเลย งามเลยค่ะพี่น้อง
เจ็บมือ
นี่คือน้ำตกค่ะแม่หมูมีความรู้สึกไงบ้างคะ
น้ำตก
นั่นไง
ความรู้สึกดีค่ะ ถ้าไม่ได้เดินไกล
ถ้าขี่รถก็คือดีใช่ไหม
ถ้าขี่รถคือใกล้ทั้งวัน
ดีที่สุดเลย
ดูแชร์ได้ไหมล่ะ
พี่น้องบางในผู้นาพี่น้อง อุ้ยแต่ว่ามัน เลิศมากนะ แต่ว่าเราไม่ต้องเดินขึ้นไปหรอกมั้งเนาะ <laughs> กลัวแม่หมูเขาบอกขึ้นน่ะ พี่น้อง สวยแห้ง น้ำตกแบบเย็นสบาย สวยมากเลย ทุกคน บรรยากาศที่ฉันชื่นชอบอย่างนี้แหละ
ตอนที่เราได้เอาคลิปมาตอนที่เราเลือกรู้ แต่วันนี้ที่ขึ้นไปดูได้
เลิศมาก ขึ้นไปไม่ไหวหรอกเหนื่อยมาก
ที่แค่ดูน้ำมันแบบ
ลงไปทำไม
ละอองน้ำมันแบบหยดลงมาตลอดเลย
เออ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราแบบว่า
แบบ
มักบรรยากาศแบบนี้มากพี่น้อง เย็น เย็นมาก เลิศ <laughs> ไม่ยังมาเนี่ย แม่หมูทำอะไรเหรอคะ
ฟักทอง เราจะเพาะพันธุ์ฟักทองกันนะคะ ฟักทองของข้า
<laughs> เออ น้ำตกงาม
พระเจ้าฟักทอง
แต่นั่งร้องเพลงดีเนาะ เออฟาด
ลงมาจะค่ะ
<laughs> เออ
คุณพี่ค่ะ ลงมา
<laughs>
ลงมาหาน้องจะค่ะ
คือเฮ็ดเบิ่ง
ลงมาค่ะลงมาหาน้องค่ะ
<laughs> มันหยาบกับเป่าปีเนาะ เจ้าก็อ้าว บรรยากาศดีมากเลยทุกคน อยากไปนอนสไลด์ลงมาจากเทิงๆผุนเนาะ
ได้นะไม่ติด
พี่น้อง นี่คือจุดสูงสุด เย็นมาก สวยสุด ทะเลหมอกเลย ปาด
เชียงใหม่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้คือเชียงใหม่นะคะ ฝั่งนี้คือลำปางค่ะ
ไม่แจ๊คคุณหมวก
อุ้ยเลิศ มันเลิศ มันเลิศ อันนั้นคือเชียงใหม่ อันนี้คือลำปาง ว้าว หมูหวานคุณพลาดแล้ว
หน้าบักคาแค่ต้องไปหมูหวานก่อน เย็น เย็นจนหนาว
สูงก็ฮอลแลนด์ขึ้นมาอยู่ดอก มึงคุณกับงามพี่น้องคุณนะ อุ้ยพวกนี้ พาร์คยามความยืนทั้งก้อนเมฆเลยพวกนี้ สวยมากเลยอาม
สวยมาก จริงมุมนั้นสวยอยู่นั่นแหละไม่ต้องเดินมา
อยู่หันก่อน
แต่ต้องถ่ายรูปมุมนี้ด้วยนะ
อืม
เฮียไปยืนอยู่ตรงนู้น นู่นก้อนหินก้อนนู้นนู่น ไป
มันกระยานมันไหลลงไง
บอ
ย่านเนี่ย
สวยมากเลยทุกคน
เออนั่นแหละ
อันนี้เป็นฝั่งเชียงใหม่นะเจ้า
<laughs>
ฝั่งเชียงใหม่นะเจ้าอันนี้ฝั่งเชียงใหม่
หนึ่งสอง สี่
งามแห้ง เปิดเลิศเลิศเลิศพี่น้องเลิศ
ไม่หาวิวโกออนป่ะจ๊ะ